เอซ ซิสเต็ม โซลูชั่น ตัวจริงโซลาร์เซลล์คุยง่าย จบไว ไม่ทิ้งงาน
วันนี้ ผมเจอรถไฟฟ้าที่เปลี่ยนความคิดผมเกี่ยวกับรถไฟฟ้าได้แล้ว แล้วมันคือ2คันนี้ครับ
ปัญหาที่ผมมีกับรถไฟฟ้าคือช่วงล่างครับ ถ้าจะว่ากันตรงๆเลยคือรถไฟฟ้าช่วงล่างเนี่ยแย่ ถ้ามันไม่แข็งไปเลยแบบพวก Tesla มันก็จะนิ่มย้วยไปเลย แล้วพวกที่จูนค่ากลางๆมา คุณก็จะได้กับช่วงล่างที่ทั้งขับไม่สนุกและไม่นุ่มสบาย สำหรับวิดีโอนี้ผมจะโฟกัสเรื่องการขับขี่มากกว่าการรีวิวพวกออปชันและวัสดุสำหรับราคาทั้ง Lotus Eletre และ Emeya เนี่ยราคาจะเท่ากัน คือคุณไปเลือกเอากันเลยว่าคุณอยากได้รถเก๋งหรือรถยกสูง ในรุ่นธรรมดาที่ไม่มีรางต่อท้ายจะเริ่มอยู่ที่ 5.69 ล้านบาท ในรุ่น S จะเริ่มอยู่ที่ 5.99 ล้านบาท และในรุ่น R ตัว 900 แรงม้าเนี่ยจะเริ่มอยู่ที่ 6.89 ล้านบาท ซึ่งออปชันพวกนี้คุณสามารถซื้อแยกได้ เข้าไปเล่น Configurator ในเว็บได้เลย ราคาออปชันเป็นเงินบาทเรียบร้อยแล้ว
ผมก็พูดชื่อแม่งถูกๆผิดๆในวิดีโอนะครับไอ Emeya Emira คือมันคล้ายกันมากก็ขออภัยด้วย คือ2คันนี้คือคันเดียวกันแค่เป็นตัว SUV กับเป็นตัว Saloon นะฮะ British กันหน่อยนะฮะวันนี้ผมตกใจกับช่วงล่างเลย คือผมว่าในวิดีโอหน้าผมว่าน่าจะอธิบายได้ดีกว่าผมมาคุยตอนนี้เนาะคือเอางี้ พอคุณเป็น car guy อ่ะคุณมาเจออย่างเงี้ยคือคุณไม่ได้สนใจหรอกไอ้จอไอ้ driver assistant ไอ้ระบบขับขี่เองถอยจอดเองส่วนตัว ผมขับรถต่างจังหวัดเงี้ยบางทีผมปิดจอพวกนี้ด้วยนะผมแสบตาเวลาผมได้ขับรถอ่ะผมรู้สึกว่าแบบเราได้เป็นอะไรที่มันใหญ่กว่าตัวเราเรากำลังแบบควบคุม something bigger than ourselves อยู่อ่ะเหมือนขี่หุ่นยนต์นะแต่คือหุ่นยนต์มันเป็นล้อแทนที่จะเป็นขาแบบ mechanical แล้วพอเราเริ่มเหมือนกับปรับโซนเข้าไปอยู่กับตัวรถอะไอ้ระบบพวกเนี้ยสำหรับผมอะแม่งไม่มีค่าเลยเว้ยคือแล้วรถที่มันทำมาขับดีๆอะเราจะซิงค์ไปอยู่กับจุดนั้นอะเร็วมากแล้วคุณอาจจะลืมว่าแบบเอ้ยรถต้องเครื่องเสียง24ลำโพง 2,000 วัตต์อะไรเงี้ยคุณจะลืมไปเลยเว้ยแต่คือคันนี้มันได้ทั้งคู่ไงผมรู้สึกว่าผมซิงค์กับรถคันนี้เร็วมากเลยนะ ดูดิ กระทืบเบรกคลายนิดนึง ปล่อยเบรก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 ไหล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 โค้งนี้มันจะหักเข้าแล้วก็เร่งออกตรงนี้ เบรกตรงนี้นิดนึง เติมได้นิดนึงเบรกอีก เลี้ยวนี้กว้าง บานออกนี่เนี่ยมัน sync เร็วมากเลยอะแล้วแบบคุณจะลืมพวกแบบ option พวกนี้ไปหมดเลยอะแล้วผมขอพูดแทนคันอื่นด้วยว่าถ้าเกิดคุณเป็น car guy อะคุณจะ enjoy กับการขับขี่แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนทั่วไปอะการขับขี่คือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกลำบากเหมือนแบบคุณต้องมาทำงานบ้านยิ่งแบบขับรถ4ชั่วโมงเขาบอกโอ้ยขับตั้ง4ชั่วโมงผมแบบโอ้ขับ4ชั่วโมงเลยเหรอนี่คือความแตกต่างระหว่างแบบ car guy กับคนธรรมดาบางคนเขาไม่อินจริงนะเขามองว่าเหมือนกับการที่คุณต้องมาขับรถอ่ะมันเหมือนกับคุณต้องไปล้างจานแล้วผมเชื่อว่าไม่มีใคร enjoy กับการล้างจาน
จะเป็น enjoy นะ
เจ็บชิบหายแล้ว ทุกคนเข้าใจว่าผมกำลังหมายถึงอะไร ถ้าเกิดว่าคุณอยากมาสัมผัสว่าแบบรถที่มันขับดีมันเป็นยังไงอ่ะ คุณมาขับคันนี้ ไอ้รถคันนี้มันอาจจะเป็นเหมือนแบบ gateway ของคนไม่เคย enjoy การขับขี่มาเริ่ม enjoy การขับขี่ แล้วผมเชื่อว่าสมัยนี้คือรถไฟฟ้ามันมาค่อนข้างเยอะ ปัญหาหลักๆที่ผมมีกับรถไฟฟ้าเลยนะ คือช่วงล่างแม่งห่วย
ค่าไฟแพง ติดโซลาร์เซลล์ช่วยประหยัดค่าไฟปีละเป็นหมื่น ติดตั้งกับ ACE มาตรฐานสูง จบงานไว ไม่ทิ้งงาน มีระบบดูแล 24 ชั่วโมง ให้โซลาร์เซลล์ช่วยประหยัดค่าไฟปีละเป็นหมื่น ค่าไฟโรงงานปีละเป็นแสน ติดตั้งโซลาร์เซลล์กับ ACE วันนี้ รับข้อเสนอพิเศษจากผู้ติดตาม Carnest โทร 082-656-6945 หรือ Line @acess ACE System and Solution ดูแลบ้านคุณเหมือนบ้านเรา
แบตโลตัสสีดำอ่ะ อย่าทำนะ ถ้าเกิดคุณซื้อคันนี้ ผมกราบคุณแหละ อย่าติดอันนี้นะ นี่ I don't care I don't care get the green and yellow the green and yellow okay ไอสีเขียวกับเหลืองมันเป็นสีคลาสสิกของ
Green and yellow, okay?
Lotus แล้วตัวรถสีเขียวนี้ด้วยแม่งโคตรสวยเลยอะเอาไม่เป็นไร นั่นแหละ คือผมพูดตรงนะ ผมไม่ได้อินกับแบบ option อะไรในรถเลย แต่รถคันนี้ feeling แม่งได้จริงๆ ถ้าเกิดผมใช้คำหยาบไม่สุภาพเลยผมขออภัยด้วย เพราะว่าคลิปนี้ผมก็ feeling ล้วนๆนะครับ
และสำหรับใครที่กำลังรออยู่ตอนนี้ Carnest Coffee Garage ของเรามีบริการบดให้ด้วยนะครับ และเราได้เพิ่มตัวกาแฟมา 4 รุ่นด้วยกัน สามารถเข้าไปดูที่ลิงก์ Shopee ของเราได้เลย
อ่ะ คันนี้นะ Lotus Eletre R 900 กว่าแรงม้าเป็นรถไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่าแม่งแรงขนาดไหน พร้อมไหม3 2 1เมื่อกี้120ออกละเอียดด้วย <laughs> ผมเคยขับรถเร็วสุดเนี่ย400 กว่าแรงม้า เมื่อกี้900 แรงม้ารถไฟฟ้าคือแบบท้องไส้อะไรอย่างเงี้ย แม่งกระชากไปอยู่ข้างหลังเลย สำหรับการเลือกซื้อรถเนี่ยผมมองนะว่าผมรู้นะว่าโลตัสอ่ะเขาก็ไม่ได้กะขายเอาไอ้ตัว R เนี่ย900 แรงม้ามาเป็นแบบเฮ้ยคุณต้องซื้อตัวนี้คุณต้องซื้อแต่คือเขาผมมองว่าเขาอ่ะเอามาเป็นเหมือนกับตัวเรือธงว่าแบบเฮ้ยกูสามารถทำได้นะ อันนี้คือแบบโมเดลตัวท็อปของกูเหมือนถ้าเป็น iPhone จะเป็นอะไรนะ Pro Max ใช่ไหมผมมองนะเอาตรงๆเลยนะไอตัวที่เหมาะคือพวกไอตัวที่มันเป็น long range เนี่ยเขาเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งด้วยนะมันจะมีตัวที่ไม่มีรหัสท้าย Eletre ไม่มีรหัสท้าย คือคันนี้ผมไม่เถียงเลยนะว่าไอ้ที่มันฮาร์ดบอกว่าแบบไอ้แม่งเป็นรถไฟฟ้าที่ช่วงล่างดีที่สุดตั้งแต่มันขับมาสำหรับรถที่มีน้ำหนัก 2.7 ตันสำหรับ รถคันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีหนึ่งผมมองว่ามันเป็น Cayenne ของ Lotus ที่จะเป็นรถที่แบบเอามาแบบปั่นยอดขาย ถ้าให้ผมเลือก 1 คันฟรีๆกลับบ้านไปเลยวันนี้นะ ยังไงก็ Emira อยู่แล้ว V6 Supercharge เกียร์ manual นะ คือรถคันนี้ก็ approve เพราะว่าขับดีจริง ผมมองว่าไอ้รถแบบนี้พวกแฟน Lotus ที่เป็นแฟน Lotus ตั้งแต่ S1 S2 แล้วก็พวก Elise Exige แล้วก็อะไร Evora จะไม่ approve แต่คือผมมองว่าเราเหมือนกัน ผมก็ไม่ approve แต่ได้ขับแล้ว approve แต่คืออย่างเงี้ยผมมองมันเหมือน Cayenne เพราะว่ามันจะเป็นรถที่ทำให้ Lotus ได้ทำรถสปอร์ตต่อ แล้วผมก็อยากให้มันมีรถสปอร์ตของ Lotus อยู่เหมือนที่ Porsche เนี่ยมี Cayenne เพื่อว่ามันเอาเงินตรงนั้นไปทำ GT3 ไอ้ 911 ตัว Carrera ธรรมดาเนี่ยเขาก็เอากำไรไปทำ GT3 แล้วก็ผมมองว่าไอ้ option อะไรอย่างเงี้ยคือถามผมอะผมขับรถผม ดูเรื่องขับขี่อย่างเดียวเลยคันเร่งเบรกคลัตช์ถ้ามีเกียร์พวงมาลัยอย่างอื่นคือของแถมผมมองว่าการขับรถมันคือคุณ sync กับรถอะมือผมมากลายเป็นล้อตีนผมมากลายเป็นล้อหลัง <laughs> นั่นแหละครับ
อ่ะหลังจากที่ผมสรุปผมจะมีฟุตที่ผมได้เล่น gymkhana กับเจ้า Emira ในตัวเครื่อง AMG นิดหน่อย ผมจะมี Commentary ให้ด้วย แต่เรามาสรุปกันก่อนสำหรับเจ้าพวก Lotus ไฟฟ้า ผมขอย้ำอีกทีว่าไอ้พวกรหัสไฟฟ้าตัว R เนี่ย ผมมองว่ามันเป็นรุ่นการตลาดที่เอามาโชว์ศักยภาพความสามารถของ Lotus ส่วนตัวผมมองว่ารุ่นที่น่าซื้อคือตัวธรรมดาและรุ่น S 600 แรงม้าเนี่ยผมมองว่าเหลือๆแล้วครับ แล้วก็ระยะที่คุณได้เพิ่มขึ้นจากการที่มอเตอร์มันจ่ายไฟน้อยกว่า มันมีประโยชน์สำหรับคนปกติมากกว่า เพราะว่าจากเดิมในตัว R เนี่ย WLTP เขาอยู่ประมาณ 400 โล คุณจะขยับไปได้ถึง 500-600 โล ในรุ่นตัวธรรมดาและตัว S ส่วนไอตัว 900 แรงม้าเนี่ย มันก็ 900 จริง ๆ แหละ ผมพูดตรงๆเลยนะว่าตับไตไส้พุงมันกองไปอยู่ที่กระดูกสันหลังของคุณอะแต่ถ้าเกิดมันเป็นสิ่งที่คุณชอบแล้วคุณต้องการผมก็ไม่ว่ากัน แล้วส่วนภาพรวมของบริษัท Lotus ที่ทำรถออกมาในปัจจุบันเนี่ย มันไปในทิศทางที่บริษัทจีลี่จากจีนเขาดึงไปเรียบร้อยแล้ว การทำรถซิ่งแบบ Emira เนี่ยมันไม่ค่อยกำไรหรอกครับ เพราะว่าค่า R&D มันแพงมากๆ คือถ้าผมเปรียบเทียบกับ Porsche ซึ่งเขาทำ Cayenne ออกมา ในเชิงธุรกิจเนี่ยผมมองว่า Lotus เนี่ยมาถูกทางแล้ว แต่ถ้าเกิดเรามองกันทั้งในเชิงของ Passion และ Core DNA ของ Lotus เนี่ย Hardcore แฟนๆ ที่ชอบ Elise Evora อะไรพวกเนี้ยยอมรับนะครับว่ายังไงก็หาย เพราะนี่คือ direction ใหม่ของ Lotus เลยสำหรับตัว Emira เนี่ยน้ำหนักของตัวถังเขาอยู่ที่ประมาณ 1.4 ตัน ซึ่งสำหรับรถสมัยนี้ผมถือว่าเบามากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า handling ของเขาจะเทพขนาดไหน
ที่หนึ่งครับเดินหน้าอีกหนึ่ง โอเค
จากที่ไหนคะ
Carnest ครับ
Carnest โอเคค่ะ รอบแรกดูทางก่อนนะคะ
รอบแรกดูทางนะครับ
โอเคถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยครับ รอบที่หนึ่งครับดูทางครับ
สวย Nice
โอ้ under ออก
ออกได้อีกออกได้อีก สวย เบรก Nice.
20.61 ครับเวลาเร็วมาก
สวย ขาออกออกกว้าง สวย กว้างอีก กว้างอีก
เร็วขึ้นอีกครับ 20.09
คือต้องบอกก่อนว่าใน lap ที่ผมได้ลองเนี่ยสนามยังเปียกอยู่เนื่องจากฝนตก แล้วก็ใน lap 2เนี่ยเครื่องของรถผมเนี่ยมันเข้า low boost และเนื่องจากความร้อนมันสะสมเนาะแต่ใน handling ของ Emira เนี่ยต้องว่ากันตรงว่ามันคือแชสซีเดิมจาก Evora feel ดิบๆ แบบรถสปอร์ตแท้เนี่ยแบบ Lotus แท้เนี่ยยังอยู่ แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือความสะดวกสบายอะไรต่างๆนะครับที่มันเคยเป็นกำแพงกั้นไม่ให้คนปกติทั่วไปเนี่ยจะเข้ามาหา Lotus ได้ คือ feel มันเวลาคุณสั่งเลี้ยวไปไหน มันไปทันทีมันทำตามที่คุณสั่ง 100%แล้วมันคือรถที่มันเต้นได้เหมือนกับพวก Mazda MX-5 เลยต้องยอมรับจริงๆนะว่าไอ้แชสซีไอ้ช่วงล่างคันนี้โคตรดี แล้วมันทำให้ผมอยากรู้เลยว่าไอ้พวก Exige กับ Elise เนี่ยมันจะขับดีขนาดไหนสำหรับวันนี้ผมก็มีคอนเทนต์ให้คุณท่านผู้ชมเท่านี้แหละครับ ขอบคุณที่รับชมครับ